หากเจ้านาต้องซื้อข้าวกินก็หมดสิ้นความเป็นเกษตรกรไทย กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ท่านกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมกรณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ขอเจิญหญิงใจพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนขนาดจนมาแอวกาดของเฮาของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมื่อหอมขาวของกิน บ้านเฮามีแผวบะนาวบาถั่ว กินส้มแข บหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วเจิญมากาดนัดมอกอ ของกิน ปืนเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปู ใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมก หลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป กับหน้าสีเขียวครอบครัวมก สะพะของดีบ้านเฮา ตึงก้าไม้พันดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก ผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง กู้วันเสาร์ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด แล้วพบกันนะเจ้า
อยู่อย่างพอ เพียงหาเลี้ยงตั้งต้องตั้งปากองค์ป้อทรงฝากพระราชดำรัส ฮือมา ในนามีข้าวในน้ำมีป่า มันหิมันหาเงินคำไหลมา บ่ขาด อยู่อย่างพอเพียงทุกคนอย่าได้ ประมาทดูถูก เงินบาทอย่าได้ประมาทเงินคำอย่าหมิ่นเงินน้อยจะไปโทษเวรโทษกรรม มันสร้างมันทำจะมีเงินคำใจใจ
ขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนช่วง น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร พบกับทีมงานสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปาง ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน ธกส.
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ในพื้นที่จังหวัดลำพูนและเชียงใหม่กู้วันพุธ หกนาฬิกาสามสิบนาทีแถว เจ็ดนาฬิกา หกโมงเกิงถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะและเป็นสถานีวิทยุเพื่อสัตว์แห่งแผ่นดินเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตันปิกมาพบกับรายการมก.เพื่อประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรกู้วันพุธหกโมงครึ่งแผ่วเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็ฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์หากในที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้ก็คงจะมาพร้อมกับทีมงานจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนนะเจ้าก็มีท่านผอ.มาโนชบัวองค์ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบนธกส.ดูแลอยู่แล้วก็ตั้งท่านผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตหนึ่งลำปางดร.ภพพรเศรษฐพฤกษาก็ดูแลนะเจ้าแล้วก็ร่วมผลิตรายการตัวกันที่จะนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเชื่อมโยงการผลิตทางด้านการเกษตรสู่แผนธุรกิจทางด้านการเกษตรคือกลุ่มเกษตรกรผู้ใช้น้ำบาดาลในพื้นที่แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมประชาสัมพันธ์ก็มีท่านรองศาสตราจารย์ดรวิโรจน์อิมพิทักษ์ที่ปรึกษาอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่สิบสามและเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ท่านที่สิบแปดนะเจ้าร่วมเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์เตื้อนี้โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุพรสุวรรณวจกสิกิจผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุมก.ร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรให้ดีขึ้นนะเจ้า ช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังคะตอนนี้เราอยู่กับท่านชาตรีกลิ่นหอมนะคะผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสสาขางาวจังหวัดลำปางค่ะวันนี้มาพูดคุยกับเกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมก.ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกกับทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แสงเทียนเนียมทรัพย์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะวันนี้มาติดตามโครงการที่จะเกิดประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะเจอปัญหาในช่วงของโควิด สิบเก้า หลายโครงการด้วยกันนะคะมีโครงการอะไรบ้างไปพูดคุยกับท่านผู้จัดการธกสสาขางาวจังหวัดลำปางท่านชาตรีกลิ่นหอมกันดีกว่าสวัสดีค่ะท่านผู้จัดการคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผม นายชาตรีกลิ่นหอมผู้จัดการธกสสาขางาวจังหวัดลำปางนะครับในช่วงของภาวะโควิดที่เราประสบเจอกันทั้งประเทศนี้นะครับทางธนาคารก็ได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกษตรกรได้พบปะนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ รายได้ต่างๆก็ลดน้อยถอยลงนะครับก็ปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้อย่างปกติครับก็เลยธนาคารได้ ออกนโยบายมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเกี่ยวกับโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาหนี้สิน ในการที่จะแบ่งเบาภาระให้กับ เกษตรกรที่จะได้สู้กับโรคโควิด ไปด้วยกันครับนโยบายหลักๆนี้มีอยู่สามเรื่องครับที่ธนาคารได้มอบหมายให้พนักงานทั้งประเทศนะครับด้วยร่วมกันไปพบปะลูกค้าเพื่อสอบถามถึงปัญหาต่างๆนะครับในการที่จะชำระหนี้กับธนาคารโดยเฉพาะเกษตรกร หลายๆพืชก็ราคาตกต่ำนะฮะนโยบายแรกก็ เกี่ยวกับลูกค้าที่ประสบปัญหาในการชำระหนี้ไม่สามารถส่งหนี้ได้ธนาคารก็จะเข้าไปพูดคุยว่ารายได้เป็นยังไงเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย รายได้อาจจะมีสูงนะครับเนื่องจากไม่ไม่ประสบภาวะหลังจากที่เจอเศรษฐกิจอย่างนี้ภาวะโรคโควิดอย่างนี้นะครับ รายได้ลดลงเราจะต้องมีการมาปรับ โครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้าเพื่อให้มีความสัมพันธ์นะครับกับรายได้ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับเดิมหากลูกค้าผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็จะมีดอกเบี้ยปรับต่างๆเกิดขึ้น พูดคุยตัวนี้เรา มา ดูรายได้ของลูกค้าแล้วก็ทำการปรับ ให้ให้มีความสัมพันธ์กับรายได้นะครับตรงนี้คือการเรียกว่าโครงการปรับโครงสร้างหนี้ลูกค้าทั้งระบบนะฮะมันจะมีการลดดอกเบี้ยให้กับลูกค้าแล้วก็ยืดขยายระยะเวลาพร้อมทั้งสนับสนุนสินเชื่อ เพื่อที่จะอำนวยให้ลูกค้าได้เดินต่อไปนะครับในการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นในด้านของเกษตรก็ได้หรือว่าในการประกอบอาชีพอื่นครับซึ่งปัจจุบันนี้มีมีหลายอาชีพนะที่เกิดใหม่นะครับยกตัวอย่างเช่นการค้าขายออนไลน์นะครับครับก็เป็นเป็นอาชีพที่ โควิดก็ยังสามารถทำได้ครับนี้ธนาคารก็ มีนโยบายสนับสนุนให้สินเชื่อเพิ่มมากขึ้นให้กับลูกค้าที่ต้องการจะประกอบอาชีพในด้านต่างๆนะครับปรับโครงสร้างหนี้ให้เสร็จพร้อมกับ ขยายระยะเวลาออกไปก็สนับสนุนสินเชื่อเพิ่มขึ้นนี้เป็นนโยบายแรกเลยที่เร่งด่วนแล้วก็ธนาคารได้มอบหมายให้พนักงานทุกคนนะครับก็ต้องพบกับลูกค้า เข้าไปดูแลจัดการ ส่วนลูกค้าหลายท่านนะครับที่ไม่มีปัญหาอาจจะเป็นเพราะว่า ในพืชใน ในธุรกิจบางบาง section บางกลุ่มเนี่ยไม่ไม่ได้รับผลกระทบอาจจะดีด้วยซ้ำนะครับก็ยังมีความสามารถในการชำระหนี้อยู่ธนาคารมี โครงการที่สนับสนุนลูกค้ากลุ่มนี้ด้วยนะครับก็คือโครงการชำระหนี้มีคืนนะครับหมายถึงลูกค้าที่มีกำหนดชำระหนี้ในปีบัญชีปีพศสองห้าหกห้านี้นะครับก็สามารถชำระหนี้ได้ตามปกติธนาคารก็จะคืนดอกเบี้ยให้กับลูกค้ากับในส่วนที่ชำระเสร็จไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่ส่งชำระหนี้นะครับแล้วก็จะ ไม่เกินหนึ่งพันบาทต่อหนึ่งท่านนะครับตรงนี้ก็ ก็ต้องจัดสรรได้ตามงบประมาณนะครับเพื่อให้กระจายกับลูกค้าทั้งประเทศครับชำระหนี้มีคืนนะครับโครงการที่สองโครงการหนึ่งนะครับเป็นโครงการช่วยเหลือลูกค้า ที่ประสบปัญหาในการชำระหนี้มานานนะครับบางบางครั้งเนี่ย ลูกค้ามีปัญหาแต่ไม่ได้มาพบกับเกษตรกร ในด้วยเงื่อนไขต่างๆนะครับอย่างเช่นอาจจะอาจจะเสียชีวิตหรือว่าเจ็บป่วยก็ย้ายถิ่นอะไรอย่างนี้ครับแต่เมื่อ มาพบปะกับพนักงานได้มีโอกาสพบปะในการลงพื้นที่ของพนักงานธกสนะครับ ก็จะทราบปัญหาลูกค้ากลับมา ประกอบอาชีพได้หรือว่ามีทายาทที่ต้องการชำระหนี้ให้กับบิดามารดา ธนาคารก็จะมีโครงการ นาทีทองนะครับเรียกว่าโครงการนาทีทองสำหรับลูกค้าที่ชำระหนี้เสร็จสิ้นนะครับเป็นลูกค้าที่ค้างชำระ มานานนะครับ เพื่อให้กับลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยถึงไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเยอะมากนะครับ สำหรับดอกเบี้ยที่ค้างมาหลายๆปี ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับทายาทและก็เกษตรกรที่ประสบปัญหาในนี้นะครับนี่ก็เป็น งานหลักในช่วงนี้เลยครับในการที่จะเข้ามาดูแลลูกค้าในช่วงภาวะโควิด
อืมค่ะ
ส่วนเรื่องสินเชื่อทางด้านอื่นก็มีการสนับสนุน อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ ในการให้ทุน นะครับในการประกอบอาชีพใหม่ๆนะครับโครงการ Smart Farmer สำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีความต้องการนะครับ ก็สามารถที่จะมาเป็นลูกค้าธกส ได้ นี่ก็คือเรื่องหลักๆที่ธนาคารแนะนำในช่วงนี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะ ท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสเรา
ครับ
สาขางาวจังหวัดลำปางนะคะ ท่านชาตรีกลิ่นหอมเล่าให้เราฟัง อันนี้โครงการทั้ง สามสี่ โครงการนี้สามารถจะสามารถจะไปรับบริการที่ธกสใกล้บ้านได้เลยใช่ไหมคะ ท่านผู้จัดการคะ
อ๋อใกล้บ้านนะครับสามารถติดต่อได้เลยครับ
ค่ะ ก็ใกล้บ้าน คือสามารถใช้ได้ทั่วประเทศว่างั้นเถอะนะคะโครงการนี้
ทั่วประเทศครับใช่ครับทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศใช่ไหมคะ ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะที่ลำปางเราเท่านั้นใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านผู้จัดการคะ เป็นโครงการที่ทางนโยบายส่วนกลางธกสเห็นความสำคัญที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ลูกค้าธกสเราที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ โรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดทั่วโลก
ครับ
รวมถึงประเทศไทยเรานะคะ ก็ได้รับผลกระทบบางคนบางท่านก็เนี่ยค่ะพืชผลเกษตรนะคะ
ครับ
ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ครับ
ราคาตกต่ำบางช่วงเนาะ แล้วก็บางท่านก็อาจจะรายได้อาจจะลดลงเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็อาจจะเข้าไป
ครับ
เหมือนกับไปขอประนอมหนี้อย่างนี้ได้ไหมคะ ตามโครงการที่ท่านเล่ามานะคะ
ก็ คิดว่าเป็นการพูดคุยกันมากกว่าครับเพราะโดยปกติเราก็จะ
ค่ะ อ๋อ
ธนาคารก็จะพบกับกับลูกค้าเป็นประจำแต่ช่วงนี้ก็ทราบปัญหา
ค่ะ
อย่างที่เราทุกคนทราบกันอยู่นะครับ
อืมค่ะ
ครับก็อยากจะ ดูแลลูกค้าครับ
ค่ะ นอกจากโครงการเหล่านี้แล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงเรื่องสินเชื่อที่จะไปช่วยในเรื่องของเป็นทุนต่อยอดให้กับเกษตรกรที่เขาได้รับผลกระทบจากโควิด
ครับ
สิบเก้า พอจะยกตัวอย่างสักนิดนึงไหมคะ
ครับ
รวมถึงอีกกลุ่มหนึ่งที่ท่านพูดถึงกลุ่ม Smart Farmer นะคะ
Smart Farmer
กลุ่ม Young Smart Farmer เป็นกลุ่มเกษตรกร
ยัง Smart Farmer
รุ่นใหม่ใช่ไหมคะ สองกลุ่มนี้ค่ะที่ที่อยากจะให้ท่านขยายความอีกนิดนึงอะค่ะ
ครับ ต้องการสนับสนุนสินเชื่อโควิดเป็นสินเชื่อโควิด สิบเก้า ซึ่ง ทางได้มอบหมายให้ธนาคารดูแลธนาคารก็มีนโยบายอยู่แล้วก็ประจวบลูกค้าที่ประสบภาวะโควิดไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอาชีพเกษตรนะครับ
ค่ะ
นี้ทั่วไปนะครับที่ประสบปัญหา
อ๋อ อาชีพทั่วไปก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่เกษตรค่ะ
ก็ได้ครับใช่ครับใช่
ท่านคะ ค่ะ
ครับ จริงๆคงปีที่แล้วแล้วนะครับก็ ธนาคารก็ได้เข้าไปสนับสนุนสินเชื่อนะครับคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะต่อคนหนึ่งท่านนะครับผู้ที่ประสบปัญหาภัยโควิดนะนี้ธกสนอกจากธกสออมสินนะครับธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคาร แล้วแต่ว่าเราจะ สะดวกที่จะใช้บริการที่ไหนนะครับนี่คือสินเชื่อโควิด สิบเก้า โดยโดยโดยจะให้กู้คนละ หนึ่งหมื่น บาทก็ชำระหนี้ตามที่มาของรายได้นะครับอย่าง Smart Farmer ครับ
ค่ะ อันที่สองค่ะ อย่าง Smart Farmer เกษตรกรรุ่นใหม่
ครับ วันนี้เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับธนาคาร เห็นว่าปัจจุบันเนี่ย ก็ยังมีเกษตรกร ใหม่ที่ จบมาแล้วนะครับก็มีความรู้ทางด้านการเกษตรหรือ ความต้องการประกอบอาชีพเกษตร
ค่ะ
ก็ธกสเนี่ยมีเงื่อนไขพิเศษนะครับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับเรื่องของหลักประกันนะครับซึ่งจะมีรายละเอียด หากต่อที่ธกสสาขาใกล้บ้านท่านก็จะ ได้รับคำแนะนำนะครับว่าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยสามารถบริการให้กับได้นี่ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่อยากจะชักชวนให้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ตัวอย่างหลายที่ก็ประสบความสำเร็จนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ หลากหลายอาชีพเลยนะคะ
ใช่
ที่ได้รับผลกระทบก็ลองไปติดต่อที่ธนาคารของรัฐใช่ไหมคะ
ครับหลายอาชีพ
ธกส ออมสิน กรุงไทย
อ๋อใช่ครับครับผม
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สามารถจะเข้าไปปรึกษาได้นะคะ บางทีเราได้เงินมาสักหมื่นหนึ่ง
ครับ
เราอาจจะมาลงทุนทำกิจการเล็กๆของเรา อาจจะต่อยอดไปได้นะคะ
ได้ครับ ต่อยอดไปได้ครับ
ก็ ค่ะ แล้วก็กลุ่มเกษตรกรรุ่นใหม่ บางท่านอาจจะจบเกษตร บางท่านอาจจะสนใจเรื่องของการเกษตร
ใจครับ
ก็ลองไปปรึกษาธกสใกล้บ้านท่านนะคะ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดให้ท่านสามารถจะก้าวต่อไปได้ ช่วงท้ายค่ะ ท่านมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมให้เกษตรกรถึงโครงการเหล่านี้บ้างคะ ที่จะช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ท่านชาตรีกลิ่นหอม ท่านผู้จัดการธกส สาขางาว จังหวัดลำปางช่วงท้ายค่ะ รวมถึงช่องทางการติดต่อนะคะ
สำหรับธกสนะครับก็เป็นธนาคารที่จัดตั้งขึ้นมาโดยรัฐบาลนะครับเชื่อในให้กับเกษตรกรในพื้นที่ทั้งประเทศที่จะดูแลแล้วก็เข้าไปสนับสนุนเรื่องของเงินทุนนะครับแต่ปัจจุบันนี้ช่องทางจะจะมีด้านสินเชื่อแล้วนะครับก็ยังมีเรื่องของ เงินฝากนะครับหลายๆผลิตภัณฑ์ที่ก็ เปิดรับฝากเหมือนธนาคารพาณิชย์โดยทั่วไปนะครับซึ่งบางผลิตภัณฑ์ก็เป็นที่นิยมเช่นที่รู้จักกันดีนะครับหรือว่าจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะครับอันนี้ก็เงินทุนทั้งหมดที่ธนาคารได้นำมาสนับสนุนให้กับก็ล้วนไหลเป็นการช่วยเหลือที่ก็อยากจะเชิญชวนนะครับทั้งผลิตภัณฑ์สินเชื่อลูกค้าที่เป็น ลูกค้าเก่าครับก็มีปัญหาก็เข้าไปพบปะนะครับส่วนทางทางด้านเงินเงินทุนเงินฝากก็อยากช่วยกันให้สนับสนุนธกสด้วยช่องทางการการติดต่อปัจจุบันมีทั้ง แอดไลน์นะครับธกสนะครับ แอดธกส บี เอ ซี นะครับแล้วก็หลายช่องทางมาติดต่อกันได้ท่านสามารถสื่อสารกับธนาคารในหลายรูปแบบนอกจากว่าที่จะไปติดต่อกับธกสใกล้บ้านนะครับตามตามที่ท่านสะดวกแล้วก็ถ้าท่านสะดวกในช่องทางออนไลน์ก็สามารถเข้าไป search หาได้นะครับธกส บี เอ ซี ครับ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ครับก็ขอขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับใจผลิตภัณฑ์ธกสครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสสาขางาวจังหวัดลำปาง ท่านชาตรีกลิ่นหอมนะคะ ที่มาพูดคุยถึงโครงการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กันหลายโครงการเลย สนใจก็ติดต่อธกสใกล้บ้านท่านรวมถึงออนไลน์ได้ด้วยนะคะ สามารถสืบค้นข้อมูลได้นะคะ ก็ติดต่อทีมงานเราได้ แล้วก็ติดต่อท่านชาตรีกลิ่นหอมเบอร์โทรศัพท์ท่าน ศูนย์ แปด หก เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ นะคะ ศูนย์ แปดหก
ครับถูกต้องครับ
เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ ทางสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลก กับทีมงานสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ท่านชาตรีกลิ่นหอม สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชน ช่วงน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรวันนี้ก็เสี่ยงของพอดี ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมปะกันได้กู้วันพุธ หกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ปะกันได้ในเตื้อต่อไป ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ พร้อมวิทยากรวันนี้ ท่านชาตรีกลิ่นหอม ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส จังหวัดลำปาง นำช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อน ปะกันได้ในเตื้อต่อไป ทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออนไลน์ทั่วโลก ยินดีเจ้าหน้าที่ติดตาม วันนี้ สวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด